มาทำอะไรครับออกกำลังกายครับออกกำลังกายวันแรกเดินเดินมาไหนครับมาอาสวินครับรอแล้วได้อะไรไหมครับได้เหงื่อโอ้ไปลิฟต์กลับไปกินกันแล้วไปกลับบ้านได้มาออกกำลังกายนะเดินร่วมสี่ห้าโลได้ขนมกลับบ้าน กดแล้วยังพี่กดแล้วยังถ่ายแล้วครับี่ไม่ต้องกดอะไรนะเไมนช้าไงมันไม่ไปแล้วเนี่ยช้าก็ไม่ต้องไปแกิลินชอบใจดีสิไม่แล้วมื่น อเอาเขียขึ้นมาแทนว้าวกิลิงมืนกิลิงลลาลาลากินล,ลิง,งไาไม่ไไม่อเองมืน,มนลปล่อยไับเองอ มันเหมือนสองคนเท่ามันจะมน <c oughs> นเมืน,มนไม่ไม่ไม่ทางไม่ไม่ต้องไม่ต้องกินเบียร์ก็มึนเฮ้ยตอนนี้โอเคอห <c oughs> วานเย็นนะ่ะห <c oughs> วานเย็น่ะหวานเย็นลูก <c oughs> ชอบไปชอบถ้าชอบยกมือขึ้นเนาะ ว้ายปากก็ไปครั้งแรกนะชีวินย้อนย้อนย้อน้างกลับมาเอาตีมามาเมนมามมามานามาปาามา่า เล่นต่อไปไปเร็วมานี่มาเล่นต่อเลต่อเล่นต่อนั่งจะพักอ่ะอะไรกันครับทำอะไรกันครับคุณพ่อคุณลูกเล่นทิงช้าครับพร้อมไหมพี่รี ไปเล่นอะไรต่อนะไปไปหอนอันนี้หอนยังไงครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้หมามาเขาเซียนเดีย๋ยวต้องให้หมามาโชว์ปึ๊บปึ๊บเออตอนนั้นหมาอนอุบาลอนุบาลหนึ่งอะ